สวัสดีค่ะ GURU จราจรกับธีรนุชยอดนุ่นค่ะ มาพร้อมกับข้อมูลสภาพการจราจรในเช้าวันพฤหัสบดีวันนี้ยังคงเป็นวันทำงานนะคะ ในขณะที่เด็กๆหลายๆคนค่ะ ก็อยู่ในช่วงของการปิดภาคเรียนกันแล้ว บางโรงเรียนอยู่ในช่วงของการสอบปลายภาคค่ะทำให้สภาพการจราจรโดยรวมในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยนะคะ มักจะติดขัดกันในตอนสายๆเราจะไปตรวจสอบสภาพการจราจรในบริเวณฝั่งเหนือของกรุงเทพมหานครที่แยกบางพลัดกับGURUจราจรในพื้นที่คุณชรินทราคงเอียดค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธีรนุชGURUจราจรชรินทราค่ะเช้านี้อยู่แยกบางพลัดค่ะแยกบางพลัดวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูการจราจรบนสิรินธรในช่วงปิดเทอมกันบ้างละค่ะเราไปดูกันที่เส้นทางแรกค่ะถนนสิรินธรขาเข้าค่ะรับรถจากทางด้านตลิ่งชันสิรินธรนะคะข้ามแยกบางพลัดและก็รับรถจากทางด้านถนนจรัญสนิทวงศ์เลี้ยวซ้ายนะคะเข้าทางด้านสิรินธรขาเข้าค่ะปริมาณรถนะคะน้อยมากค่ะการจราจรเคลื่อนตัวได้ดีวิ่งฉิวเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมเรามาดูกันทางด้านรถที่กำลังมุ่งหน้าไปทางด้านสะพานกรุงธนบุรีค่ะหรือสะพานสังฮีเนี่ยนะคะปริมาณรถน้อยเช่นเดียวกันค่ะโล่งๆเลยล่ะค่ะการจราจรเคลื่อนตัวได้ดีนะคะบนสะพานยังไม่มีปัญหาการจราจรใดๆนะคะ สำหรับจุดนี้นะคะในทุกๆวันนะคะปกติแล้วตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาค่ะจุดนี้นะคะจะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางวิกฤตในช่วงเช้าเลยนะคะ ซึ่งตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะจุดนี้การจราจรเป็นอย่างที่เห็นค่ะถนนโล่งเคลื่อนตัวได้ดีนะคะสาเหตุนะคะที่ทำให้เส้นนี้เป็นวิกฤตค่ะเนื่องมาจากบริเวณถนนสำเสนนะคะมีโรงเรียนชื่อดังเป็นจำนวนมากเลยค่ะแล้วก็มีผู้ปกครองค่ะจอดรถรับส่งบุตรหลานเป็นจำนวนมากจึงทำให้มีปริมาณรถสะสมส่งผลถึงทางด้านสังฮีค่ะแต่วันนี้นะคะถือว่าเป็นข่าวดีเลยล่ะค่ะการจราจรตรงนี้ดีๆค่ะกลับไปที่คุณธีรนุชกันค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ การจราจรในหลายเส้นทางก็จะดีๆแบบนี้ละค่ะในช่วงปิดเทอมค่ะ พักกันครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม 5 อันดับเส้นทางวิกฤตในเช้าวันนี้ค่ะ
บ้านและสวนร่วมกับมีโฮมให้คุณลุ้นเป็นเจ้าของบ้านมีโฮมมูลค่า 1,114,000 บาทได้ง่ายๆ ผ่าน 3 ช่องทาง เพียงแค่อ่านนิตยสารบ้านและสวน และร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านคูปองในนิตยสารบ้านและสวน เข้าร่วมตอบคำถามใน www บ้านและสวน .com หรือชมรายการบ้านและสวนทุกวันอาทิตย์เวลา 11 นาฬิกาและร่วมสนุกทาง SMS แสดงความคิดเห็นในหัวข้อที่กำหนด ส่งมาที่ 4642900 วันนี้ถึง 30 เมษายน 2558
ถึงเวลาของ 5 อันดับเส้นทางวิกฤตในเช้าวันนี้แล้วนะคะเริ่มต้นกันที่อันดับที่ 5 ก่อนเลยค่ะนั่นก็คือถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะมุ่งหน้าวงเวียนใหญ่ต่อเนื่องถนนประชาธิปกการจราจรหนาแน่นค่ะเจ้าหน้าที่เปิดช่องทางพิเศษเพื่อระบายรถอันดับที่ 4 คืออโศกมนตรีมุ่งหน้าแยกอโศกสุขุมวิทปริมาณรถหนาแน่นท้ายแถวอยู่แยกอโศกเพชร อันดับที่ 3 คือถนนดินแดงจากแยกดินแดงมุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะรถหนาแน่นติดต่อเนื่องจากสามเหลี่ยมดินแดงอันดับที่ 2 นะคะคือรามคำแหงขาเข้าค่ะมุ่งหน้าไปทางแยกคลองตันนะคะการจราจรติดสะสมที่แยกคลองตันค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะวิกฤตที่สุดในช่วงเวลานี้นะคะรัชดาภิเษกขาเข้าค่ะจากแยกประชานุกูลนะคะมุ่งหน้าไปที่แยกรัชขออภัยค่ะ ประชานุกูลมุ่งหน้าแยกรัชโยธินค่ะต่อเนื่องไปรัชดาลาดพร้าวนะคะปริมาณรถมากการจราจรติดขัดสะสม คำแนะนำในเรื่องของเส้นทางเลี่ยงนะคะอยากให้คุณไปใช้วิภาวดีรังสิตค่ะถนนดินแดงแล้วเข้าประชาสงเคราะห์นะคะเพื่อไปออกทางห้วยขวางสุทธิสารพระราม 9จะได้รับความสะดวกกว่าค่ะ พักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลข7ทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ยป้าเขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ยพี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
M2F แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
ช่วงวันนี้ค่ะเวลาบ่าย 2 โมงนะคะสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กค่ะจะจัดงานเปิดตัวหนังสือการเวลาจารึกคนของคุณประมลสุทธีวงศ์ที่สโมสรกองทัพบกถนนวิภาวดีรังสิตค่ะและสำหรับแฟนเพจของ GURU จราจรนะคะอย่าลืมร่วมกิจกรรมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ GURU จราจรเพื่อลุ้นรับหนังสือเล่มดังกล่าวค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือ GURU จราจรในเช้าวันนี้ค่ะพบกันอีกครั้งในช่วงเย็น 16:55 น.สวัสดีค่ะ